แต่ตอนนั้นไม่รู้สึกหรอกเพราะว่าเราเที่ยวถึง6 โมงเช้า9 โมงมีแข่งฟุตบอลวันเสาร์เราก็ตื่นไปนอนน้อยก็คือเละอะนอนก็ไม่ได้นอนก็ไม่นอน
ค่ะ อืม
กินก็ไม่ดี
อืม
เวทก็ไม่เล่นกล้ามเนื้อหาย
อืมไม่รู้มันวกกลับมาได้ไงเนาะ
ก็ อาจจะมีลูกอะไรเงี้ยอาจจะแบบมีครอบครัวมีเมียมีลูกก็เลยวนกลับมาทัน
เมื่อกี้ที่พี่บอกว่าจุดที่มัน trigger เราให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องหันมาดูแลสุขภาพอะของโชมันก็คือเหมือนกันก็คือตอนที่ เห็น daddy ป่วยใช่ไหมคะเราก็จะ question ว่า เออทำไม why อะไรอย่างเงี้ยเออ แต่ว่าไอ้จุดที่เรารู้สึกว่าเราอะเปลี่ยนแปลงตัวเองตอนนั้นอะของชมอะ มันก็ยังไม่ได้ shift เท่าทุกวันนี้นะอย่างของพี่ตอนนั้นอะชมก็เห็นว่าพอป๊าป่วยอะพี่ก็จะแบบ ไปทำการบ้านอะไรนะ ตอนนั้นที่จะมีเรื่องอะไรอะ cottage cheese อะไรอะ flax seed
ก็คือ ใช่ก็คือ เริ่มหาข้อมูลช่วงนั้นก็พยายามจะแบบ หาความรู้เกี่ยวกับว่ามะเร็ง
อืม
มันก็คือเริ่มนั่นแหละเป็นจุดเริ่มที่แบบว่าพอว่างก็จะหาความรู้ว่าบางคนก็บอกมะเร็งเป็นกรรมพันธุ์
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแล้วป๊าป่วยตั้งแต่แบบ66เขาอยู่ประมาณ4 ปีแต่ว่า6-7 เดือนสุดท้ายเนี่ยอยู่ ICU ตลอด
อืม
ก็ระหว่างที่เขาป่วยก็เราก็จะเริ่มศึกษาเรื่องเกี่ยวกับเนี่ยเกี่ยวกับสุขภาพเกี่ยวกับอาหารทำไมแล้วมันมีอาหารอะไรมันรักษาโดยวิธีธรรมชาติได้หรือเปล่าเราต้องมีไลฟ์สไตล์ยังไงเพื่อจะป้องกัน
อืม
มันก็เริ่มมาจากตรงนี้
แต่ชมก็รู้สึกว่าณวันนั้นอะถ้าเทียบวันนั้นกับวันเนี้ย สิ่งที่เรารู้วันเนี้ยคือมันเทียบไม่ได้ กับวันนั้นเลยอะมันผ่านมาประมาณ10
ก็
ปี
11 ปีที่แล้วเนี่ยจริงๆข้อมูลทางมันก็ยังไม่ได้
เออ
available เรา ความรู้เรามาจากหมอ
อืม
ความรู้มาจากหมอก็คุยกับหมอเท่านั้นการที่จะ access ข้อมูลที่เราสมมติว่าทุกวันนี้มันสมัยนั้น Instagram ก็ยังไม่ได้เยอะ YouTube ก็ยังไม่ได้มีคอนเทนต์เยอะเพราะฉะนั้นข้อมูลเราค่อนข้างจะ
อืม
limit
อืม
มันก็คงต้องใช้เวลาแหละ แต่สิ่งที่รู้กลับมาก็คือตอนแรกก็คือว่าต้องกลับมาปรับไลฟ์สไตล์ใหม่
อืมอ่ะตอนนั้นพี่คิดว่าพี่เปลี่ยนอะไร ตอนที่แบบว่ารู้ว่าป๊าป่วยสำหรับตัวเองอะตอนนั้นพี่ว่าพี่เปลี่ยนอะไร
คือมันต้องสองอย่างก่อนรู้แล้วทำได้หรือเปล่าก่อนเพราะว่าเราทำมาใช้เวลาเนี่ยรู้กับทำมันคนละเรื่องกันบางคนบอกว่ากินเยอะอ้วนรู้แต่ว่าห้ามปากได้ไหมถูกป่ะนั้นรู้ว่ากินอันนี้ไม่ดีกินน้ำตาลไม่ดี ไม่ดีต่อร่างกายแล้วห้ามได้ไหมถูกป่ะรู้ว่าตัวเอง overweight ต้องไปออกกำลังกายแล้วไปหรือเปล่าเพราะฉะนั้น knowing กับ doing มันคนละเรื่องกัน มันคงต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งกว่าจะแบบหาความรู้รู้แล้วทำยังไง ให้เอาร่างกายไปทำ show up แล้ว show up ยังไงให้มันสม่ำเสมอเพื่อให้มันเกิดผลถูกป่ะก็คือต้องมีวินัยมีความสม่ำเสมอ มันถึงจะเป็น habit จนทำจนทุกวันนี้10
อืม
ปีมันกลายเป็น habit เป็นไลฟ์สไตล์ไปแล้วอันนี้ถึงจะทำได้
พี่ว่า10 ปีเหรอของพี่อะ
ไม่ก็จากวันที่เริ่มจนวันนี้10 ปีแต่ถามว่าเห็นผลไหมมันก็คงเริ่มค่อยๆเห็นผลแหละ
อ๋อจากวันที่รู้เออ อืมแต่ชมว่ารู้สึกว่าพี่อะมาที่รู้สึกว่าเปลี่ยนแบบ shift แบบเห็นจริงๆนะก็คือตอนช่วงที่ชมท้องเกล
อืม
แล้วก็อาจจะโควิดที่ตอนนั้นพี่แบบว่าฟังเดวิดซินแคลร์หนักมากแล้วก็ฟังคนโน้นคนนี้อะไรเงี้ยเริ่มรู้สึกว่าเริ่มเห็นเป็นพฤติกรรมแล้วก็คือฟังเสร็จตื่นเช้ามาก็คือพี่ก็จะมาพ่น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 ซึ่งพี่พูดถึง supplement ตัวนั้นตัวนี้เทคโนโลยีนั้นเนี่ยแต่ว่าตอนนั้นชมก็ท้องแล้วก็ต่อมาด้วยให้นมก็คือ ตามไม่ได้ใช่ไหม
อืมอืม
แต่ที่ชมรู้สึกว่าเออเปลี่ยนจริงๆอ่ะก็คือนะตอนนั้น อย่างเช่น IF ก่อนหน้านี้พี่ก็ไม่เอา พี่ทำไม่ได้หรอกพี่ทำไม่ได้หรอกพี่ต้องประชุมพี่ต้องคิดงานพี่อดข้าวไม่ได้ <laughs> พี่ต้องการน้ำตาลอะไรเงี้ยแต่อยู่ๆก็
ก็อย่างที่บอกแหละ knowing กับ doing มันคนละอย่างกันถูกป่ะพอเรารู้แล้วเราก็ต้องพยายามปรับไลฟ์สไตล์ว่าให้มันทำให้ได้
อืม
นั่นมันถึงได้บอกทุกอย่างมันใช้เวลาไม่ใช่ว่ารู้ปุ๊บวันนี้พรุ่งนี้ทำได้เลย
อืม
อันไม่รู้นะคนอื่นอาจจะทำได้แต่ว่าพี่ก็เข้าใจว่าตัวเองทุกอย่างมันใช้เวลาไงมันต้อง implement ทีละอย่าง
อืม
ไม่ใช่แบบวันนี้รู้10อย่างทำได้10อย่างมันก็ต้องค่อยๆปรับเริ่มจากออกกำลังกาย อาหารอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ทำทุกอย่างให้มันเป็นไลฟ์สไตล์
เชื่อเดวิดซินแคร์ไง
มันไม่ใช่เดวิดซิงเคลเนี่ยคือตอนแรกรู้ว่าต้องทำแต่ไม่รู้ว่าทำแล้วมันดียังไงต่อร่างกายถูกป่ะในที่สุดมันก็คือความรู้เราเข้าใจว่า mechanism ของร่างกายคนเราทำไม IF มันถึง work มาบอกว่าสอบยังไงได้เกรด4อย่างเดียวเนี่ย มันจะเรียกว่าอะไรอะเมื่อเราเข้าใจไปลึกๆมากขึ้น ว่าทำยังไงแล้วทำแล้วได้เกรด4ไปทำอะไร
อืม
ถูกว่าไปหางานง่ายขึ้นหรืออะไรเงี้ยมันก็เหมือนกันว่าเราทำ IF แล้วเราได้อะไรเรามีกล้ามเนื้อไปกล้ามเนื้อมันไปลิงก์ยังไงกับการทำ IF เขาบอกว่าอย่างร่างกายคนเราเนี่ย regulate น้ำตาลเนี่ยคนที่เป็นเบาหวานกับคนปกติน้ำตาลในเลือดเนี่ยในสายเลือดเราต่างกันแค่ช้อนชาเดียวทำยังไงให้ร่างกายสามารถ regulate ไอ้ช้อนชานั้นได้ก็คือต้องมีกล้ามเนื้อ insulin resistant ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเป็น insulin resistant ร่างกายไม่สามารถที่จะ regulate น้ำตาลแค่1ช้อนชาได้ และอะไรล่ะก็คือทำ IF กับการมีกล้ามเนื้อ
อืม
แค่นั้นเอง พอเราเข้าใจ mechanic ของมันแล้ว มันก็จะอยากทำโดยปริยาย
ก็เหมือนกันอันนี้อาจจะ